สวัสดีลูกค้า Kaewdkskin นะคะ แล้วก็ทุกคนในแฟนเพจนะ คือไม่ได้มีอะไรจะมาด่าคนเนี่ย ถามเลยว่ารูปรีวิวอ่ะ คนที่มันมาพูดนะ มันไม่เคยใช้ อืม มันไม่เคยลอก มันใช้แต่ลูกตา ไม่ใช้สมอง คือว่า เอ่อ รูปที่แก้วรีวิวไปใช่ปะ มันก็เป็นก่อนใช้หลังใช้ ก่อนใช้เนี่ย จะเป็นตอนอายุ เอ่อ ไม่แน่ใจอ่ะ อยู่ปีสามอ่ะ อืม ตอนอยู่ปีสาม อายุเท่าไหร่ก็คิดกันเอาเอง อยู่ปีสามนะคะ แล้วก็ตอนที่แบบล่าสุดที่ใส่เป็น เอ่อ ชุดชั้นในใช่ปะ ก็ล่าสุดก็เดือน เดือนที่แล้วเนี่ย เออ เมื่อเดือนหกอ่ะ เดือนหกสองพันสิบสามใช่ปะ มันก็กี่ปีแล้วอ่ะ ปีสาม ปีสี่ จบมาหนึ่งปี กี่ปี สามสี่ปีปะ สามสี่ปีประมาณนั้น คือก็ทำ before after ให้ คือพูดจริงๆ ตอนก่อนที่จะ เอ่อ ลอกผิวหรือว่าทำผิวขาวเนี่ย ถ่ายรูปแล้วชอบลบ เพราะว่าไม่สวยแล้วก็ไม่ชอบถ่ายรูปเลย อ่า แล้วก็อ้วนๆ พอเอารูปมันก็มีหลงเหลืออยู่แค่นั้นน่ะ เออ รูปที่ก่อนใช้ก็จะถ่ายจากกล้อง Oppo โทรศัพท์ Oppo แล้วรูปที่ปัจจุบันที่สุดก็คือ iPhone ห้า มันมาบอกว่า แก้วแอป แก้วแต่งรูป Photoshop มั่วและคนละคนแบบเยอะอะ คือแบบแล้วคนที่มันมาคอมเมนต์มันไม่ใช่ลูกค้าด้วยนะ ผู้ชายบ้าง ผู้หญิงที่แบบโง่บ้างอะไรแบบเนี้ย อืม คือแบบไม่มีสมองอะเหี้ยมากอะ คือแบบว่าแล้วมาคอมเมนต์ว่า Photoshop ชัดๆเลยอะไรประมาณนั้นอะ คือบางครั้งเราก็ไม่อยากต่อปากต่อคำ ก็จะลบแล้วก็แบนไม่ให้เข้าเพจกูเลย แต่วันนี้ก็คือแบบตอบมันข้างล่างนั่นแหละ ก็ให้คนได้ดูจะได้ไม่ต้องมาเมนอะไรอีก กูถามหน่อยว่า กูเปลี่ยนแปลงนี่กูผิดหาว่ากูทำ Photoshop อืม กูไม่ทำเนี่ยคลิปกูมีหนังหน้ากูมี กูจริงใจกับลูกค้ากูมากพอกูใช้เอง กูขาย กูไม่ได้สักแต่ขาย มึงยังไม่ได้ใช้ของกูเลย แล้วมึงยังมาพูด ไม่ไม่ได้เรียกร้องให้มึงใช้หรือไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องให้ใครๆใช้ แค่ว่าตัวเองเนี่ยใช้แล้วขาวมันดีจริงๆ โอเคบอกต่อ แค่นั้นเองจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ช่างเงินของคุณสิทธิ์ของคุณ แก้วไม่ได้มีสิทธิ์ไปบังคับเรียกร้องอะไร นึกออกปะ ทุกคนก็น่าจะรู้ คนที่เข้าใจ ใช่ปะล่ะ คนที่ไม่เข้าใจก็โง่แล้วก็สักแต่พูด Photoshop นู่นนี่นั่น ควายกูทำแล้วกูไม่ขาวกูไม่สวยกูไม่อะไรขึ้นเดี๋ยวกูจะทำทำไม กูถามหน่อยกูทนมาทำไมสามสี่ปีกูทาทำเหี้ยอะไรครีมเนี่ย แล้วกูจะขายทำไมกูจะมาพัฒนาแบรนด์กูถึงขนาดนี้ทำไม ควาย กูศูนย์ดิโอ้ยว่ามันแต่ศูนย์น้ำซุปฮาอันนี้พวกบ่มีสมอง คิดก่อนค่ะจะพูดบ้างนะไอ้พวกผู้ชายแบบว่าเข้ามาดูเพจกูอะเราทำโฆษณาเพจเพจใช่ปะคนก็จะเห็นเยอะ มันก็เข้ามาดูเข้ามาดูแล้วก็เออ คอมเมนต์ ในเราลูกค้าทุกคนอะเข้าไปดูเลยรีวิวของแก้วเองอะที่เป็นเอ่อ ชุดก่อน เปิดให้หน่อยหน้าเพจเลย เปิดเพจให้หน่อย ในในในนี่ก็ได้ ในในรูปมีปะ ใน อัลบั้มอะในอัลบั้มอัลบั้มรูปอะรูปที่แบบก่อนใช้หลังใช้ของแก้วอะที่ถ่ายที่ทำเป็นคู่กับบิกินี่ใช่ป่ะอืม คือโมโหอะมันไส้คือแบบว่า จับตบหัวสัก ทีแบบ โขกโขกโขกแม่งหัวแม่งมันเลยอะ คือแบบ ไม่ชอบอะคือแบบมันยังไม่ได้ดูข้อมูลแก้วเลยมันยังไม่ได้ดูอะไรของแก้วเลยอะ แล้วมันก็มาพูดอะแล้วก็